สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับเจออีกแล้วนะครับโต้งนะครับผมก็นี่เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีรถสวยๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันอีกนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเจ้า toyota Vios นะครับคันนี้นะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับ ก็มาให้เพื่อนได้รับชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับตอน EP ที่เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้ผมก็รีวิวให้ลูกค้าไปคร่าวๆแล้วนะครับว่ารถคันนี้นะครับมาแบบไม่เคยติดแก๊สด้วยแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมการันตีนะครับรถตัดต่อจมน้ำเนี่ยผมไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ คันนี้นะครับก็เตรียมส่งลูกค้านะครับภายในผมก็ทำเรียบร้อยแล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็คันนี้นะคะเดี๋ยวผมจะชี้แจงก่อนนะว่าผมได้เปลี่ยนยางแท่นเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในทั้งหมดนะครับเก็บสีรอบคันนะครับแล้วก็จะมีกระจก ที่ครอบกระจกนะครับไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับอันนี้คือมุมกระจกอ่ะมันแตกนะครับมันก็เสื่อมสภาพไปนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับก็ ไม่ได้มารีวิวรถนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้รู้นะครับว่ารถคันนี้นะครับผมก็รถแต่ละคันนะครับไม่ใช่เพียงคันนี้คันเดียวนะครับรถแต่ละคันนะครับผมได้ใส่ใจรายละเอียดในการเก็บงานเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับผมจะพยายามดูแลลูกค้าให้ถึงนะครับรถมือสองเนี่ยมันต้องมีการ service อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะเลือกรถนะครับเป็นรถบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมชี้แจงก่อนนะครับว่ารถบ้านกับรถเต็นท์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมรถเต็นท์ก็คือว่ารถที่ซื้อมาจากรถบ้านนะซื้อมาจากบ้านลูกค้าเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า เต็นท์ก็มาใส่ใจดูแลแล้วก็ขายทอดตลาดก็คือขายให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถามว่าลูกค้านะครับมีลูกค้าหลายคนนะครับที่ inbox เข้ามาแล้วก็ทัก คอมเมนต์เข้ามานะว่ารถ บ้านหรือเปล่า รถเต็นท์หรือเปล่า นะฮะอันนี้อยากได้รถบ้านหรืออยากได้รถเต็นท์ดีอันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆด้วยนะครับว่าลูกค้าแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้ warranty ให้ลูกค้าซื้อรถเต็นท์นะครับแล้วก็เลือกเต็นท์ที่มีคุณภาพด้วย นะฮะแต่ผมเนี่ยก็ดูแลลูกค้าถึงอยู่แล้วนะครับอย่างเต็นท์ผมนะครับถึงไม่ใช่เต็นท์ใหญ่นะครับแต่ว่าผมก็ดูแลลูกค้าถึงแน่นอนนะครับ 1,000,000% อันนี้ผมเลือกนะครับ เลือกดูแล คุณภาพของรถเลือกใส่ใจรายละเอียดของรถนะครับ อันนี้คือผมดูแลลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตอบคำถามด้วยนะว่ารถเต็นท์หรือรถบ้านจะเลือกอันไหนดี ผมแนะนำนะครับ ถ้าซื้อรถเต็นท์นะครับ ถ้าดูแลถึงซื้อรถเต็นท์ดีกว่านะครับ เพราะว่าเต็นท์เนี่ยจะดูแลเรื่อง warranty เครื่องยนต์นะครับ รถไม่เคยตัดต่อ รถไม่เคยจมน้ำรถไม่เคยอุบัติเหตุ อันนี้ต้องเลือกซื้อที่เต็นท์มีคุณภาพด้วยนะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเต็นท์ผมดีนะ ใครจะว่าเต็นท์ผมดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ แต่ว่ารถแต่ละคันที่ผมเข้ามาผมมารีวิวทั้งก่อนเข้าแล้วก็หลังทำนะครับ ก่อนเข้าหมายถึงว่าผมซื้อมาปุ๊บผมมารีวิวเลย อันนี้คือรถที่ผมซื้อมา คือผมอยากให้ลูกค้าดูนะว่ารถที่ผมมาเข้ามาตั้งแต่แรกๆเนี่ยเป็นสภาพนี้นะครับ แล้วผมก็มาเก็บงานอะไรบ้างนะครับ ส่วนคันนี้นะผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บงานรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คันนี้ก็ได้ดูแลลูกค้าถึงนะครับแอร์ไม่เย็นผมก็ไปจัดการแอร์ให้ คือเดิมๆมามันเย็นอยู่เพื่อนๆแต่ว่าคันนี้นะครับแอร์น้ำยาแอร์มันขาดผมก็ใส่ใจรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วยางแท่นเครื่องผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปซื้อรถบ้านนะครับ ลูกค้าต้องยอมรับสภาพรถบ้านคือการขายทิ้งนะครับ ลูกค้าขายทิ้ง หรือลูกค้าเจอรถคันใหม่ ลูกค้าต้องการรถคันใหม่แล้วขายคันเก่าออก อันนี้คือลูกค้าขายออกนะครับ ก็ ส่วนมากเนี่ยถ้ารถบ้านเนี่ยก็ขายแบบตามสภาพมาเลย ลูกค้าก็ต้องมาดูแลอีก อันนี้ดูแลถึงไม่ถึงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ถ้าเราซื้อรถบ้านมาเนี่ยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย อย่างสมมติว่าตัวนี้เสีย เต็นท์เขารู้เพราะว่าเขาอยู่กับรถมานาน เต็นท์ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ แต่ถามว่าถ้าลูกค้าซื้อรถมาเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงนะครับ แอร์หนาว ถ้าลูกค้าซื้อรถมาเนี่ย ไม่ได้ warranty นะขี่ออกมาจากว่าลูกค้าเครื่องพังผมก็เคยนะครับอันนี้คือผมเคยนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ ซื้อรถออกมาจ่ายตังค์เรียบร้อยรถพังนะครับ ก็คือซื้อจากบ้านลูกค้ามาเลยกำลังจะกลับเต็นท์รถพัง อันนี้คือผมขาดทุนเลยเละนะ อันนี้ผมเจอมาแล้วนะครับ แต่เต็นท์นะครับ ก็จะมาดูแลให้นะครับ เครื่องยันเกียร์นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวทั้งหมดลูกค้าเปลี่ยนให้ใหม่ เต็นท์เปลี่ยนให้ใหม่หมด โช้คเสียเราดูไม่เป็นเต็นท์เปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้คือรถเต็นท์นะครับที่ผมซื้อเข้ามาผมดูแลหมด คันนี้เปลี่ยนโช้คข้างหลังให้ด้วยนะครับ โช้คข้างหลังซึม รถบอกเลยว่ารถเก่านะครับกำไรไม่เยอะนะครับ แต่การสึกหรอเนี่ยเยอะมาก อันนี้ผมบอกเลยรถเก่านะครับ ต้องดูแลให้ถึงนะ คันนี้ผมได้เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยนะครับ คันหน้าโช้คข้างหน้าเนี่ยลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาใหม่แต่ข้างหลังไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถเก๋งเนี่ยโช้คหน้าจะเสียก่อนโช้คหลังใช่ไหมครับ แล้วลูกค้าเปลี่ยนโช้คหน้ามาคันนี้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนโช้คหน้ามา แล้วไม่ได้เปลี่ยนข้างหลัง แต่ผมซื้อมาโช้คหลังมันกำลังจะเสีย ผมก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะมีอาการซึมนิดหนึ่งนะ อันนี้ผมดูแลลูกค้าถึงแน่นอนอันนี้นะครับ ผมการันตีนะครับ ภายในก็สะอาด เครื่องเสียงนะครับ ถ้าไม่ดังผมดูแลให้ แอร์ไม่เย็นไม่เย็นนะครับ ผมก็ดูแลให้ แอร์สกปรกหรือไม่กลิ่นผมดูแลให้นะครับ รถมือสองเนี่ยผ่านการใช้งานมาแล้ว มันต้องดูแลอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ส่วนภายในนะครับ สมบูรณ์นะครับคันนี้เทียบเท่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบกริบๆเลยคือรถใหม่ อันนี้ผมบอกเลยนะครับกริบเลยคือรถใหม่ นะแต่อันนี้ผมก็จะพยายามเนี่ยทำให้ถึง 100% คือผ่านถึงมือลูกค้าเนี่ยต้องให้ 100% นะครับ อันนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับ แหลกอะไรก็ดีดีหมดทุกอย่างนะครับ เบรกดีนะครับ คันนี้รู้สึกว่าผ้าเบรกก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยถึงตัวเตือนแล้วนะฮะอันนี้ผมต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะ อันนี้ผมดูแลถึงนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถบ้านมาเนี่ย ลูกค้าก็ต้องมาเปลี่ยนเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารถเต็นท์นะครับ ขายคันนี้นะครับ ผมขายไป 135,000นะครับ ต้นทุนผมมา 110,000นะครับ อันนี้ 110,000แต่ผมขาย 135,000 อันนี้ผมจริงใจนะครับ แต่ถามว่าผมเปลี่ยนอุปกรณ์กี่อย่างนะครับ เปลี่ยนอันสิ่งที่สึกหรอในกี่อย่าง อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ผมก็ดูแลถึงนะครับ แล้วทีนี้กำไรผมเล็กๆน้อยๆผมบอกเลยคันนี้กำไรผม 10,000 บาท 10,000 บาท ผมต้องมาดูแล warranty เครื่องยนต์ให้ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถมาเนี่ย เครื่องพังน้ำดันประเกนซุด ผมขาดทุน อันนี้ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ผมขาดทุน รถเก่าเนี่ยกำไรไม่เยอะเพื่อนๆกำไรไม่เยอะเลย นะ เพราะว่าผมต้องดูแล ถึงบอกไงว่าผมต้องดูแลเนี่ย ก่อนถึงมือลูกค้ารถต้องสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่ารถไปพังกับลูกค้าเนี่ย ผมขาดทุน ผมต้องทำให้รถสมบูรณ์ 100%ก่อนถึงมือลูกค้านะคันนี้ผมมี warranty นะครับ warranty นะครับ รับประกันเครื่องยนต์เนี่ย3เดือนนะครับผมมือ 2 รถเก่านะครับ3เดือน ผมมี warranty 3เดือนนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ3เดือนหรือ 3,000 กิโลนะครับคันนี้นะครับคันนี้เพราะรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะผมก็จะมี warranty ให้ลูกค้าด้วย ส่วนรถตัดต่อจมน้ำตัดประเด็นออกไปได้เลย ผมคัดรถมา 100%นะครับผม อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ผมคัดรถมา 100%ส่วนเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากสั่งรถอยากจองรถนะครับ อยากดูรถนะครับ ฝากติดตามผมไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีรถสวยๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมจะมี warranty นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อท่านใดซื้อไปแล้วนะครับถ้าเจอรถผิดกฎหมายหรือรถตัดต่อรถชนอุบัติเหตุหนักมาอะไรเงี้ยผมยินดีคืนเงินนะครับ เต็มจำนวนนะครับผมคืนค่าตกใจให้อีก 100,000 บาททันทีนะครับผมเท่าตัวรถกันไปเลยนะครับผมคันนี้ผมการันตีนะครับ ผมการันตี ทุกคนอย่าดราม่านะครับว่ารถที่ผมขายไปแล้วมารีวิวทำไม เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับรู้วัตถุประสงค์นะครับว่า ผมได้ใส่ใจรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ตั้งแต่รถที่มันมีปัญหาจนรถไม่มีปัญหานะรถที่มันมีปัญหาหมายถึงว่าอุปกรณ์เสื่อมนะครับ อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ลูกยางลูกหมากนะครับ ลูกค้าซื้อมาเนี่ยอาจจะ ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมองตาเปล่าด้วยไม่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อันนี้คือเราต้องทำใจนะครับ เรื่องนี้นะ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าซื้อรถบ้านเนี่ยเราต้องมาดูแลเยอะมากพอสมควรนะครับ แต่รถเต็นท์ ทำไมถึงต้องดูแลถึงได้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ รถเต็นท์เนี่ยก็จะมีการดีลในเรื่องราคาอะไหล่ในเรื่องการดูแลเนี่ยราคาน้ำมันเครื่องราคาอะไหล่ทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยผมซื้อได้นะคะพ่อค้า แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเองเนี่ยก็จะซื้อในราคาลูกค้าก็คือว่าสมมุติว่าอะไหล่หนึ่งชิ้น อะไหล่หนึ่งชิ้น 1,000 บาท ลูกค้าซื้อได้ 1,000 บาท แต่ผมซื้อได้ 800 บาท ซื้อได้ 700 บาท อันนี้คือราคาพ่อค้านะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะทำไมผมดูแลถึงได้ เพราะว่าต้นทุนของการซื้ออะไหล่เนี่ย คุณภาพอะไหล่เหมือนกันเลย ตัวเดียวกันเลย ยี่ห้อเดียวกันเลย แต่ว่าผมซื้อในราคาพ่อค้าได้ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับว่า เดี๋ยวจะมีดราม่าเดี๋ยวว่าอ่ะซื้อรถบ้านมา แต่พ่อค้าก็มาเก็บเยอะ แต่ทำไมขายราคานี้ได้นะกำไรผมไม่เยอะ ผมแจ้งเลยนะครับกำไรผมไม่เยอะ ผมต้องมี warranty ลูกค้าด้วย ซื้อขายต้องมีกำไร อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ พ่อค้าที่จริงใจซื้อขายต้องมีกำไร อันนี้ผมบอกเลย ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจไม่มีกำไรนะครับ คนนั้นคือคนที่ซื่อตรงที่สุด แล้วก็จะไม่มีนะครับ ในโลกนี้ไม่มีนะครับ คนที่ซื่อตรงที่สุด นะ ถ้าเกิดว่าซื้อขายทำธุรกิจไม่มีกำไร ไม่มีผลไม่มีกำไร อันนี้คือทำงานเพื่อการกุศลคือทำงานให้วัดเท่านั้น อันนี้นะ อันนี้จริง ๆนะครับ อันนี้ทำบุญกับวัดเท่านั้นนะครับ หรือว่าทำบุญกับผู้ให้ผู้รับเท่านั้น อันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับทำธุรกิจต้องอยู่รอดนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจพ่อค้าด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแน่นอน อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ผมแจ้งก่อนโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆมาขับรถเล่นนะครับคันนี้นะครับคันนี้เลยนะครับที่ผมได้เก็บงาน เก็บเสร็จ ออกจากอู่คาแคร์เสร็จ ผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง 168 Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม